สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับความฉลาดด้านภาษาและการสื่อสารเหมือนเดิมนะคะ และแน่นอนว่าวันนี้เรามีเฮนรี่มาพูดคุยกับเราอีกเช่นเคย สวัสดีค่ะเฮนรี่
สวัสดีครับครูปุย สวัสดีครับทุกคน ครูปุยครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรสนุกๆเกี่ยวกับภาษากันอีกครับ
วันนี้คุณครูจะชวนเฮนรี่มาแต่งนิทานกันค่ะ แต่งนิทานแต่งเรื่องราวสนุกสนุกเฮนรี่อยากมีนิทานเป็นของตัวเองหรือเปล่าคะ
อยากมากๆเลยครับครูปุย แล้วการแต่งนิทานเนี่ยต้องเริ่มยังไงครับ
โอ้ง่ายมาก เริ่มจากเรามีเรื่องที่เราอยากจะเล่า เมื่อเราอยากจะเล่าเรื่องแล้ว เราก็คิดจุดเริ่มต้นของเรื่อง และเราก็ดำเนินเรื่อง แต่ถ้าจะให้สนุกเราต้องมีจุดหักเห จุดพลิกผัน เสร็จแล้วก็เป็นตอนจบของเรื่อง โอเคไหมคะ อยากลองแต่งนิทานด้วยกันหรือยัง
อยากลองแล้วครับครูปุย
โอเค อยากจะแต่งนิทานเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมอยากแต่งนิทานเรื่อง
อืม
นกแก้วผจญภัยแล้วกันครับ
โอเค เดี๋ยวครูปุ้ยรอฟังนกแก้วผจญภัยนะคะ งั้นเราไปแต่งนิทานกันเลยดีไหม
ดีครับ
โอเค ไปกันเลย
ไปกันเลยครับ
การแต่งนิทานเป็นกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาทักษะด้านภาษาและจินตนาการ เด็กๆ จะได้ฝึกการเรียบเรียงความคิดและการถ่ายทอดเรื่องราวอย่างมีโครงสร้าง เริ่มต้นจากการคิดโครงเรื่อง จุดเริ่มต้น จุดหักเห และจุดจบ เด็กๆ ยังสามารถเพิ่มรายละเอียดโดยใช้ภาษาที่มีสีสัน เช่น แสงแดดยามเช้าส่องผ่านใบไม้สีเขียว หรือเสียงคำรามของเสือดังก้องป่า นอกจากนี้อาจจะใช้การวาดภาพประกอบช่วยเสริมจินตนาการและเพิ่มความสนุกในการเล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวฟังค่ะ การแต่งนิทานช่วยให้เด็กๆ ได้พัฒนาทักษะการเล่าเรื่อง การใช้ภาษาที่มีสีสัน และการถ่ายทอดจินตนาการ เด็กๆ ยังได้เรียนรู้การจัดลำดับเหตุการณ์ และการสร้างเนื้อหาที่น่าสนใจ และยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจและทักษะการสื่อสารด้วยค่ะ
เดี๋ยวพี่เล่าก่อนนะ โอเค ของเราชื่อเรื่องว่า ฟูยุกับพู่กันวิเศษ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมีน้อยตัวหนึ่ง ชื่อว่าฟูยุ ฟูยุไม่มีเพื่อน ก็เลยต้องวาดรูปใต้ต้นไม้อยู่คนเดียวทุกวันเลย วันหนึ่ง มีนกฮูกตัวหนึ่งผู้รู้ทุกเรื่องบินผ่านมา และก็มาเกาะต้นไม้ที่ฟูยุนั่งวาดรูปอยู่ และก็นกฮูกก็ได้พูดขึ้นมาว่า เจ้าหมีน้อย เจ้าลองใช้พู่กันอันนี้ดูสิ หมีน้อยสงสัยจึงได้ถามนกฮูกว่า ท่านให้พู่กันเรามาเพื่ออะไร นกฮูกจึงบอกว่าเนี่ยเป็นพู่กันวิเศษ ก็ใช้รวมกับความสามารถของเจ้าหมีน้อยแล้วก็วาดรูปช่วยเหลือผู้อื่นได้ เจ้าหมีฟูยุก็ดีใจมาก ต่อจากนั้นเจ้าหมีฟูยุก็เลยใช้พู่กันเนี่ยวาดรูปท้องฟ้ากับต้นไม้เขียวขจี และหลังจากนั้นรอบๆนั้นก็มีท้องฟ้าและก็ต้นไม้เหมือนที่ฟูยุวาดออกมาเลย ต่อมาฟูยุก็เลยได้ช่วยเหลือเพื่อนๆจากพู่กันของเขา โดยทุกคนขอให้หมีน้อยวาดภาพเสกขึ้นมาให้
วันหนึ่ง ปลานีโม่ว่ายน้ำอยู่ปกติ แล้วก็มันก็ไปพบเจอกับเต่าที่ว่ายน้ำมาอย่างเชื่องช้า ปลานีโม่จึงถามว่า ทำไมคุณถึงว่ายน้ำช้าจัง ทะเลตั้งกว้างใหญ่ ควรจะว่ายเร็วๆ เพื่อที่จะได้เห็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมายสิ เต่าจึงตอบว่า ฉันรู้ว่าทะเลนี้มีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมาย แต่ความเร็วไม่ใช่สิ่งที่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือการได้ใช้เวลาไปกับสิ่งต่างๆ รอบตัว แล้วเพลิดเพลินไปกับการเดินทางต่างหาก แต่ปลานีโม่ไม่เข้าใจที่เต่าพูด จึงแสดงให้เห็นว่าตนสามารถว่ายน้ำได้เร็วแค่ไหน เมื่อว่ายน้ำไปได้สักพัก ปลานีโม่ก็หมดแรง และพบว่าตัวเองว่ายน้ำมาไกลเกินจน หาทางกลับบ้านไม่ได้ มันรู้สึกทั้งกลัวและเหนื่อยล้า เวลาผ่านไป เจ้าเต่าที่ว่ายน้ำมาอย่างเชื่องช้าก็ปรากฏตัวขึ้น แล้วพูดว่า ฉันใช้เวลาซึมซับบรรยากาศและสิ่งที่อยู่รอบตัว ระหว่างทางฉันจึงจำทางกลับบ้านได้ ถึงแม้จะใช้เวลานานหน่อย ฉันจะพาเจ้ากลับบ้านเอง จากนั้นเต่าก็พาปลานีโม่กลับบ้านได้
ครูปุยครับ ผมแต่งนิทานเสร็จแล้วนะครับ เป็นเรื่องของนกแก้วนักผจญภัยครับ
ว้าวน่าสนใจมากเลยค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิครับ นกแก้วนักผจญภัยตัวหนึ่งกำลังหาขนมที่ถูกซ่อนไว้ บินหาเข้าไปในป่า เจอสิงโตตัวใหญ่มากเลยครับ แล้วก็ นกแก้วเนี่ย บินลงไปขอความช่วยเหลือจากสิงโตให้ช่วยหาขนมที่ซ่อนไว้ครับ
อ่า
แล้วนกแก้วก็บินเข้าไปลึกอีก
โอ้
ลึกอีก ลึกเข้าไปในป่าอีกครับ เพื่อที่จะหาขนมแต่ระหว่างทางเนี่ยเจอเพื่อนๆมากมายเลยครับ
อ่า
ถ้าครูปุยอยากรู้ตอนต่อไปเนี่ย
โห
ไว้ผมจะเล่าให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับ
โอ้โห มีกักตอนจบซะด้วยเอาไว้ถ้าเกิดพร้อมเมื่อไหร่มาเล่าให้ครูปุยฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
โอเค กิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะคะ สามารถทำร่วมกับเด็กๆที่บ้านได้ ทั้งส่งเสริมเรื่องความสามารถด้านภาษาความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสารด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ